ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลข้อเท็จจริงของเจ้า All New Honda PCX 150 ที่ในช่วงนี้ครับไม่รู้ว่ามีข่าวกระแสมาจากไหนบอกว่ามันกำลังจะได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่แบบมาพร้อมกับเครื่องยนต์พิกัด 157cc แถมยังเปลี่ยนชุดฝาสูบจากแบบ 2 วาล์วเป็น 4 วาล์วอีกด้วย แต่หลังจากที่ทางทีมงาน MotoRival ได้มีการตรวจสอบข้อมูลเท็จจริงแล้ว ปรากฏว่าไม่เห็นจะมีสื่อเจ้าไหนไม่ว่าจะเป็นทั้งอินโดนีเซีย อินเดีย ญี่ปุ่น ยุโรปหรือแม้แต่อเมริกาเอง เล่นข่าวว่า PCX จะได้รับการปรับโฉมใหม่ในทิศทางดังกล่าวเลย ไม่มีแม้แต่ข้อมูลข่าวหรือว่าทางผู้บริหารได้ออกมาพูดถึงข้อมูลเรื่องนี้ในทิศทางดังกล่าว ส่วนข้อมูลในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อก 157cc สูบเดียว 4 วาล์วนั้น แท้จริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดครับ เพราะมันคือเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่ปัจจุบันมีใช้อยู่ใน Honda SH 150i โฉมปี 2020 ที่ทาง Honda EU เพิ่งได้มีการเปิดตัวมันออกมาเมื่อปลายปี 2019 ซึ่งจุดเด่นของเครื่องยนต์ลูก 157cc ใหม่นี้ ไม่ได้มีแค่ว่ามันมีขนาดความจุใหญ่ขึ้นกว่าบล็อกเดิมของ SH 150i รุ่นก่อน แต่ยังเป็นเพราะมันได้รับการปรับจูนระบบระบายไอเสียใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 โดยที่พละกำลังสูงสุดของมันนั้นก็สูงขึ้นกว่าเดิมจนแตะหลัก 16 แรงม้า ซึ่งน่าจะมากที่สุดแล้วสำหรับเครื่องยนต์ในรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ 150cc ยุคปัจจุบัน ทีนี้หากเพื่อนๆถามกันต่อว่าแล้วมันมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่ PCX รุ่นใหม่ จะได้ใช้เครื่องยนต์บล็อก 157cc นี้ เราก็ขอตอบกันตามตรงครับว่าเป็นไปได้ แต่ต้องบอกว่าน้อยมากๆครับที่เราจะได้เห็น PCX โฉมใหม่ใช้ในเร็วนี้เลย ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามไม่ใช่แค่เฉพาะ Honda มักจะค่อยๆพัฒนาตัวรถของพวกเขาตามอัตราการแข่งขันในตลาดว่าจะมีความเข้มข้นสูงมากแค่ไหน ทีนี้หากมองในภาพรวมปัจจุบันของ Honda PCX 150 เราจะพบว่ามันไม่ได้มีจุดด้อยในทางการตลาดมากเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับ NMAX 155 หรือเอาจริงๆเนี่ยถ้ามองไปที่ยอดขายจะเห็นได้ว่ามันสูงกว่า NMAX 155 เสียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีความจำเป็นเลยครับที่ทาง Honda จะรีบงัดเอาไม้เด็ดขนาดนี้มาใช้กับ PCX รุ่นใหม่ในเร็ววัน และเต็มที่ถ้าหากให้เราได้ทำนายคร่าวๆแล้วก็ PCX รุ่นใหม่นั้นอาจจะมีแค่การปรับโฉมเปลือกนอกใหม่ และเพิ่มระบบดิสเบรกด้านหลังกับระบบ ABS เพื่อให้มันวางจำหน่ายคู่กับ Honda ADV 150 ได้อย่างไม่มีข้อเปรียบเทียบอื่นๆใดนอกจากลักษณะการใช้งานและดีไซน์ภายนอกเท่านั้นเอง ดังนั้นจึงสรุปได้เลยนะครับว่าข้อมูลที่ว่า Honda PCX 150 รุ่นใหม่ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์พิกัด 157cc นั้น เป็นเพียงแค่การเล่นข้อมูลจากแนวโน้มที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปี 2019 เท่านั้น ไม่ใช่ข้อมูลใหม่ล่าสุดใดๆเลยทั้งสิ้น และถามว่าโอกาสเป็นไปได้จริงมีมากแค่ไหน ก็บอกได้เลยครับว่าน้อยมากๆ ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันดังที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆคนไหนไปฟังข้อมูลมาแล้วคิดว่า PCX รุ่นใหม่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 157cc จริงๆ แล้วก็ทำใจร่มๆ และวิเคราะห์ข้อมูลกันตามข้อเท็จจริงอีกสักนิดดีกว่าครับ ส่วนในครั้งหน้าทางทีมงาน MotoRival จะมีข้อเท็จจริงอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีก ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following พร้อมกด See First Fanpage Facebook MotoRival ไว้ด้วยนะครับ และสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ